Dann war ich verletzt, oder? Und dann habe ich verletzt. Jetzt ja, habe ich das
อันนี้คือสตรอเบอรี่ป่านะคะเพื่อนๆ มันคุณจะ แต่ว่าอันนี้มันอยู่ข้างถนนนะคะ ไม่กล้าเก็บนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาเอา น้องหมามาวิ่งนะคะ เต็มเลยค่ะ เยอะมากค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แดงเต็มพื้นเลย ร้อนมากค่ะเพื่อนๆ